บางคนก็ไม่เชื่อลุงป้อม บางคนก็สนับสนุนฝั่งทักษิณ แต่ วันเวลานี้ นะครับผมว่าเป็นลุงป้อมเป็นคนที่ฉลาดที่สุด รอเวลา เดินทางไปยังต่างประเทศ และกลับมาแน่นอนงานนี้ เสือเฒ่าไม่ธรรมดาการกระชับอำนาจย่อมจะเกิดขึ้นเพราะตอนนี้ ปลากับน้ำน้ำดีน้ำเสียถูกแยกออกจากกันเรียบร้อย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องความแตกแยกกันในรัฐบาลความแตกแยกกันในพรรคพลังประชารัฐ ถึงขั้นไฟกัน นะครับสื่อเขียนกันว่าเป็นการไฟกันระหว่างธรรมนัส ไฟกันระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในขณะที่ทักษิณ ก็ขอเดินทางออกนอกประเทศ แต่ศาลไม่ให้
ผมไม่ เคยใส่เสื้อพรรคพลังประชารัฐไปด่านายก แล้วการที่ผมออกมาพูดแทนประชาชนพูด แทนพ่อ แม่พี่น้องประชาชนที่วันนี้กำลังเดือดร้อนเรื่องปากท้องอยู่เนี่ย ผมก็ทำในนามส่วนตัว ตามเสรีภาพบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินคิดว่าเสียหาย คุณเศรษฐาก็ฟ้องผมได้ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่พูดมาจนถึงปัจจุบันคุณเศรษฐาไม่เคยฟ้องผมแม้แต่คดีเดียว ไม่เคยมีสสพรรคเพื่อไทย ไม่เคยมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้ผมแม้แต่คนเดียว แต่กลับกัน พรรคพลังประชารัฐเดือดร้อนแทนนายกรัฐมนตรี ผมก็เลยงง ว่า พรรคเป็นพรรคลูกไล่ หรือพรรคร่วมรัฐบาล คำว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคลูกไล่หรือพรรคสาขานะครับ พรรคพลังประชารัฐเรามีแคนดิเดตนายกคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถ้าผมจะเชียร์ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วผมผิดเหรอครับ ผมจะต้องถูกขับออกจากพรรคเหรอครับ กับการผมเห็นพรรคหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ สมาชิกพรรคด่าหัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพรรคเปิดข้อบังคับ หาวิธีขับสมาชิกพรรคคนนั้น จนทุกวันนี้ยังหาไม่ได้เลยครับ แถมสมาชิกพรรคคนนั้นบอกขู่เลย ขับสิจะฟ้องต่อศาล ผมก็เลยย้อนกลับมาว่า ไอ้พรบพรรคการเมืองเนี่ย มันใช้กันคนละฉบับหรือเปล่า ผมเนี่ย เชียร์หัวหน้าพรรค ชมหัวหน้าพรรค เอาคนมาสมัครเป็นสมาชิกพรรค กลับจะถูกให้ขับออกจากพรรคเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องขาบผมหรอกครับ ถ้าขาบผมแล้วไอ้สมาชิกหกหมื่นคนมันจะเดือดร้อน เพราะถ้ามันพูดไม่ได้ เพราะต่อไปด่ารัฐบาลไม่ได้ต้องเขียนข้อบังคับพรรคมาว่า ห้ามพูดถึงรัฐบาลนะถ้าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ห้ามโจมตีรัฐบาลนะครับ ผมถามว่าผมไม่เคยด่ารัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐแม้แต่คนเดียว ทางทางที่ เห็นความเดือดร้อนของประชาชน สุดทนสุดกั้น แต่เราเข้าใจความเป็นพรรคการเมือง เราต้องให้เกียรติกันครับ แต่อย่างที่ผมพูดครับ ผมเห็น รองรองนายกรัฐมนตรีมีที่ปรึกษา ชื่อคุณวรชัยเหมะ มีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาล เป็นที่ปรึกษารองนายกคุณภูมิธรรม ออกมาว่าคุณคุณเศรษฐาทวีสิน ผมไม่เห็นคุณเศรษฐาตำหนิ คุณภูมิธรรมผมไม่เห็นคุณภูมิธรรมตำหนิคุณวรชัย แต่กลับการทางผม ผมเป็นแค่สมาชิกพรรคพลังประชารัฐตัวเล็กๆออกมาพูดบอกว่า คุณเศรษฐาบริหารไม่ดีนะเงินดิจิตอลผมไม่เห็นด้วยนะก็เสรีภาพส่วนตัวของผมอะ แต่กลับการว่าจะขู่ผมพ้นพรรค
ถ้ายังไม่ยังไม่จบไม่หยุดแค่นี้ก็เดี๋ยวก็ใช้มติกรรมการบริหารพรรคขับไล่ออกไปเหมือนที่เคยถูกไล่ออกไปแล้วรอบหนึ่ง มันต้องอยู่ทั้งพรรคสิครับ จะไปแยกกันได้ยังไง นะครับอย่าไปตีความเป็นอย่างอื่นคนคนเดียวที่ไม่ใช่มีมีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารพรรคมาแสดงวิสัยทัศน์แสดงความคิดมันไม่ใช่การตัดสินใจของพรรค เรามีจุดยืนชัดเจน คุณเคยกระทำความผิดมติพรรคเขาขับไล่ไปครั้งหนึ่งแล้วคุณกลับเข้าคำเข้ามาใหม่สร้างปัญหาไม่ได้เด็ดขาด
ก็คือต้องยุติการกระทำโดยทันทีเลยใช่ไหมคะถ้าไม่งั้นก็เจอมาตรการเด็ดขาด
ก็คงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะคุยกัน ยืน
ทั้งสองเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันโดยตรง นะครับ ปรากฏว่าหลังจากสามารถ ออกมาเคลื่อนไหว ก็ถูก ฝั่งของไผ่ริก นะครับคนของธรรมนัส และเครือข่ายของธรรมนัสนั้นสกัด นะครับ ก็มีการไปเจรจากันภายหลังกับลุงป้อม ก่อนจะเดินทางไปกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสไปดู การแข่งขันโอลิมปิก มีการเจรจากัน ลุงป้อมก็ขอให้สามารถนิ่งก่อนตอนแรกก็บอกให้สามารถลุยเลยตอนหลังก็บอกให้สามารถนิ่งก่อน ต่อมาไผ่ นะฮะก็โพสต์ข้อความว่าวันที่เจ็ด สิงหาคม คือวันที่ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย จะมีสสเนี่ยอย่างน้อยห้าคนเนี่ย จะมาขอเข้าร่วม อยู่กับพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ในขณะที่ทักษิณเนี่ย ก็ปรากฏว่าพยายามขอเดินทางออกนอกประเทศแต่ศาลไม่ให้ประเด็นคือเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันโดยตรง ก่อนหน้านั้นก็ไฟกันไปไฟกันมาระหว่างธรรมนัสพรหมเผ่ากับสามารถนะครับตอนนี้ก็มีการปล่อยข่าวว่ามีคนคนหนึ่งนะรับสมอ้างว่าเป็นคนดูแลสสนะ หกคนต้องมารับเงินหกหลักประมาณแสนนะเดือนละแสนนะพูดง่ายๆนะครับก็ปล่อยข่าวขึ้นมาในโซเชียลมีเดียให้กับนักข่าวนะฮะแล้วก็ไปรับกันพอไปรับกันเรียบร้อยถึงเวลาปุ๊บไอ้คนไอ้หกคนสสที่เอาฝากเลี้ยงไว้พรรคการเมืองอื่นเนี่ย บ้วยง่ายที่จะเป็นงูเห่าเนี่ย ไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะครับนั่นก็เป็นกระแสการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ปารีณาก็บอกว่าถ้ายังสู้กันแบบนี้ ธรรมนัสก็จะขน คนของพลังประชารัฐ ข้ามไปอยู่ฝั่งพรรคเพื่อไทย ในขณะที่กระแสข่าวค่อนข้างจะชัดเจน เรื่องทักษิณพยายามขอออกจากประเทศไทย ซึ่งศาลปฏิเสธที่จะให้เดินทางออกจากประเทศไทยไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ต้นเหตุของเรื่องมันคืออะไรโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง มันมาจากการชิงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี หากเศรษฐาทวีสินปิ๋วนะครับเรื่องนายกสำรองก็มีการไปสัมภาษณ์อนุทินชาญวีรกูล อนุทินก็ทำทีเหนียม ก่อนหน้านั้นบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องอยู่ที่ พรรคเพื่อไทยเป็นหลัก แล้วก็ไปตีกอล์ฟกับทางฝั่งทักษิณนะครับ ต่อมาอนุทินก็ให้สัมภาษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุทธิชัยหยุ่น แล้วก็ให้สัมภาษณ์ตามสื่อมวลชนต่างๆว่าไม่คิดจะแข่งขันเป็นนายกรัฐมนตรียังไงก็ต้องอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับ เมื่ออนุทินขอบ่าย คนที่จะมีแคนดิเดตเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ก็ต้องเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขณะเดียวกัน ก็มีกระแสข่าวว่าจะเกิดการกบฏภายในพรรคพลังประชารัฐ จะมีการปลดพลเอกประวิตร ปลดบิ๊กป๊อดน้องพลเอกประวิตร พ้นออกจากหัวหน้าพรรคและพ้นออกจากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์เราเห็นว่ารัฐบาลกำลังตายกันเอง ขัดแย้งกันเองเป็นวงกว้าง ก่อนหน้านั้นก็เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่เกิดความแตกแยกกันเอง ฟัดกันเองอย่างรุนแรงจนต้องมีการเปลี่ยนผู้อำนวยการพรรคใหม่นะครับเป็นดอกเตอร์หิมาลัยผิวพันธ์ เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการพรรคแทน ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติก็นิ่ง ก็มุ่งมุ่ง พี อาร์ ที่จะให้พีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรี มีคนตั้งคำถามกับผมว่าเนี่ยคนอื่นก็ไม่สู้พีรพันธ์ก็ไม่สู้ คือตามมารยาททางการเมือง พรรคอันดับหนึ่งจะได้ก่อน ต่อมาก็พรรคอันดับสองคือเพื่อไทยก้าวไกลตั้งไม่ได้ก็เพื่อไทยเพื่อไทยตั้งไม่ได้ก็ ภูมิใจไทยภูมิใจไทยไม่ได้ก็พลังประชารัฐพลังประชารัฐไม่ได้ก็รวมไทยสร้างชาติอย่างนั้นมันคือคือ step นะต้องเข้าใจว่ามี step ของมัน ตอนนี้คนก็หันไป บอกว่าจะเป็นอนุทิน เป็นนายกสำรองก็เป็นที่มาของสื่อไปสัมภาษณ์นะนายกสำรองมันจะย้อนกลับไปเพื่อไทยอีกไหม ถ้าอนุทินตั้งไม่ได้ก็ต้องกลับไปเพื่อไทย นะโดยมารยาท อนุทินตั้งไม่ได้มันก็ต้องกลับไปลุงป้อมลุงป้อมก่อนแล้วก็ไล่ไปตามลำดับสดจบสุดท้ายไปถึงไปเพื่อไทยแต่ถ้าแย่งกันตั้งได้ไหม รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เขียนนะ ไม่ได้เขียนว่า พรรคอันดับสองอันดับสามอันดับหนึ่งตั้งได้ ก็ไม่ได้เขียนไว้แต่เป็นเพียงมารยาท ทางการเมืองเท่านั้น นะครับนั่นหมายความว่าเพื่อไทยก็แย่งได้ ฝั่งทักษิณต้องการอะไรก็ต้องการคนของตัวเองเป็นไง ลุงป้อมเป็นอะไรอุปสรรคไง พอลุงป้อมเป็นอุปสรรคแน่นอนฮะ คนของลุงป้อมทั้งหมด ก็เป็นอุปสรรคเช่นกันไอ้พวกนี้คิดว่าสู้ไม่ได้สู้ไม่ไหว ก็เลยจะขอบ่ายไม่สู้กับทางฝั่งทักษิณแต่ลุงป้อมจะสู้อ่ะ นะครับก็เลยแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายสู้กับฝ่ายไม่สู้ฝ่ายฟู่สู้เนี่ย ก็ ลุงป้อมสู้เอง ลุงป้อมจะเป็น พูดง่ายๆสามารถเป็นเครื่องมือ อีกฝั่งไม่สู้คือธรรมนัสไม่สู้ ก็มีแค่นั้นน่ะกลัวหลุดจากตำแหน่ง กลัวถูกขับออกจากพรรคร่วมรัฐบาล นะก็มีมีอยู่สอง สองในกลุ่มเดียวกันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ประชาชนได้รับคืออะไร ความขัดแย้งภายในรัฐบาล เกิดขึ้นขยายตัวกว้าง ในสถานการณ์ตอนนี้จะเอาพีรพันธ์มาสู้ก็สู้ไม่ได้ แต่ที่แน่พีรพันธ์ นะฮะลุงป้อม แล้วก็ประชาธิปัตย์ จับมือกันแน่แน่นอนสามพรรคการเมือง นะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น นะครับเราผู้ชมก็ชมไป แต่ที่แน่สิ่งที่เราเห็น มันไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนครับ มันเป็นประโยชน์ของนักการเมือง และเป็นประโยชน์ของพรรคการเมือง นะ บางคนก็เชียร์ลุงป้อม บางคนก็ไม่เชียร์ลุงป้อม บางคนก็ สนับสนุนฝั่งทักษิณ แต่ วันเวลานี้ นะครับผมว่าเป็นลุงป้อมเป็นคนที่ฉลาดที่สุด รอเวลา เดินทางไปยังต่างประเทศ และกลับมาแน่นอนงานนี้ เสือเฒ่าไม่ธรรมดาการกระชับอำนาจย่อมจะเกิดขึ้นเพราะตอนนี้ปลากับน้ำน้ำดีน้ำเสียถูกแยกออกจากกันเรียบร้อย ถึงเวลาหุ้นส่วนจะเข้าใจ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน